ครับสำหรับโครงงานสำรวจและปฏิบัติการประหยัดพลังงานโรงเรียนซับบอนวิทยาคมนะครับ สำหรับโครงงานนี้นะครับถูกออกแบบมาให้สอนจากช่วงชั้นที่ ระดับการศึกษาชั้นม หนึ่ง ถึงชั้นม หก นะครับเรามีที่มาและความสำคัญคือโรงเรียนของเรานี่มีค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานเพิ่มมากขึ้นนะครับและก็มีแนวโน้มว่ามากขึ้น กว่าทุกๆเดือนนะครับและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปัญหานี้นะครับเราสูญเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานเป็นส่วนต่างประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับซึ่งสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กของเราถือว่า ค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับเราจึงนำโจทย์ตัวนี้มาออกแบบการเรียนการสอนนะครับโดยนะครับใช้ การวิเคราะห์จากแหล่งสิ้นเปลืองพลังงานของ โฟร์ เอ็ม นะครับก็จะมี Man Machine Material และ Method นะครับ ใช้กระบวนการ แสวงหาความรู้นะครับโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมนะครับขั้นตอนการสอดแสวงหาความรู้นะครับก็จะมี ห้า ขั้นตอนนะครับดังนี้ ขั้นที่หนึ่งนะครับสร้างความสนใจเราก็จะสร้างความสนใจให้เด็กตระหนักถึงความสิ้นเปลืองในเรื่องของพลังงานนะครับโดยยกเหตุผลทางด้านค่าสิ้นเปลืองตัวนี้ขึ้นมานะครับแทนที่เราจะมีเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างอื่นเช่นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับแต่เราต้องมาสูญเสียเงินจากส่วนที่ไม่จำเป็นส่วนนี้นะครับเราก็เล่าความจำเป็นตัวนี้ให้เด็กฟังนะครับสองขั้นตอนการสำรวจนะครับเด็กๆของเราก็จะมี แบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มสำรวจตัวนี้นะครับเป็นแบบฟอร์มเป็นชุดของโครงงานนะครับตัวนี้จะถูกบรรจุในนี้นะครับ สำรวจขั้นตอนการสำรวจนี้นะครับเราจะมีการใช้เทคโนโลยีและ ไอ ซี ที เข้ามาคือหนึ่งนะครับมีการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปโดยใช้กล้องมือถือนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับมือถือแล้วก็มีการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับเรา search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจาก Google นะครับต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการนำข้อมูลมารวบรวมและประมวลผลนะครับโดยใช้โปรแกรม PowerPoint Word หรือ Excel นะครับโดยเฉพาะโปรแกรม Excel นะครับการประมวลผลเพื่อเปรียบเทียบจะเข้ามามีบทบาทสร้างภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับดัง ภาพตัวนี้นะครับเมื่อนักเรียนนำผลการสำรวจออกมาและนำมาการ นำมาคิดวิเคราะห์คำนวณทางทฤษฎี ครับผม เปรียบเทียบ เปรียบเทียบนะครับว่าก่อนและหลังที่ เสนอแนวคิดนี้ไปมีส่วนต่าง ช่วยในการประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหนตัวนี้ก็สะท้อนออกมาเป็นภาพเป็นกราฟนะครับการนำเสนอก็จะสร้างมิติอีกมิติหนึ่งที่มองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ PowerPoint นะครับก็จะใช้ในขั้นตอนการนำเสนอเช่นนำเสนอในห้องเรียนนะครับเราใช้ PowerPoint ขึ้นเพื่อขยายความรู้นะครับการขยายความรู้สู่ โลกด้านนอกนะครับเมื่อนักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำความรู้จากคลิปวิดีโอจาก PowerPoint หรือจาก Excel ตัวนี้มาแชร์ต่อในโลกของ โซเชียลเน็ตเวิร์กโลกของโซเชียลมีเดียนะครับโดยใช้ Facebook YouTube บล็อกเกอร์นะครับเป็นตัวแสดงผลงานของตัวเอง ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเด็กนักเรียนจะเลือกใช้ช่องทางไหนนะครับ สุดท้ายครูผู้สอนเขาจะประเมินนะครับ โดยจะประเมินจากแบบโครงงานและการนำเสนอโครงงานนะครับ เทคโนโลยีถูกนำมาใช้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเรียนการสอนนะครับ จากแผนการสำรวจโครงงานนะครับ เราจะให้นักเรียนนำมาสังเคราะห์เพื่อสร้างแผนปฏิบัติการนะครับ แผนปฏิบัติการเราก็จะมีการวางแผนนะครับ ตามขั้นตอนของ Deming Model นะครับ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Action นะครับ ขั้นตอนการวางแผนนะครับ การวางแผนนี้นะครับ เราก็จะถามว่า ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ตัวนี้จะมีแบบโครงงานให้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ นักเรียนเขียนขั้นตอนและกระบวนการลงไปนะครับ แล้วก็ไปลงมือทำดูนะครับ หลังจากลงมือทำเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ตรวจเช็คที่ตัวเองลงมือทำดูว่ามีข้อ เสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้าง ให้ครูไปคอมเมนต์ให้นะครับ พอเสร็จจากนั้นนะครับ ก็จะมาตรวจเช็คและแก้ปัญหาและบันทึก การป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดซ้ำนะครับ ผลที่เกิดกับผู้เรียนนะครับ ผลที่เกิดกับผู้เรียนก็คือนักเรียนได้สำรวจศึกษาค้นคว้าและนำไปสู่การแก้ไขปัญหานะครับ ใช้กระบวนทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหา เกิดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะนะครับ และนักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะครับ สามารถวางแผนนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่และส่งต่อนะครับผมโอเคครับ